ก็กราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับ คือ คลิปนี้ก็ผมจะมาถามทุกคนนิดนึงว่าอยากให้ผมสอนทำข้างหลังนี้หรือเปล่า นะครับ ว่าอยากให้ผมสอนทำอ่า ตัวนี้หรือเปล่านะครับ คืออยากทำคลิปสอนทำนะ คือแต่คือแบบว่าผมกลัวอย่างเดียวก็คือแบบ ไม่มีคนดูนะครับ ถ้าคือแบบ ถ้าทุกคนแบบสนใจอะไรอย่างนี้ ผมก็จะทำคลิปสอนแล้วก็ดึง skin อะไรอย่างนี้มานะครับ คือคนในอ่า ประเทศไทยไม่ค่อยมีใครสอนแบบ พวก skin อะไรอย่างนี้นะฮะ ผมก็ น่าจะแบบ ดึงดึงแบบดึง skin อะดึงแบบ skin ตัวเราอะไรอย่างเงี้ย คือจะมาสอนตั้งแต่แบบ อ่าเริ่มเลยอะไรอย่างนี้นะครับ คือ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็คอมเมนต์มาถ้าแบบเม้นเยอะอะไรอย่างนี้ คือแบบ กระแสเยอะอะไรอย่างนี้ ผมแบบ กระแสการตอบรับเยอะอะไรอย่างนี้ ผมแบบจะสอนเลยนะครับ ถ้า ไม่เยอะก็จะไม่สอนนะครับ ก็จะลงเพลงเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ ไปดูภาพเต็มๆดีกว่า ภาพเต็มๆอยู่ไหนเนี่ยอ๋อ ไหนอ่ะ H นี่ไม่ใช่ อ๋อ นี่นะครับ ภาพเต็มๆของ ก็เป็นประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้เลยนะ มีสะท้อนแสงอะไรอย่างนี้นะครับ มีสะท้อนแสง อันนี้เป็นต้นไม้นะ ผมปรับให้มันเป็นสีดำนะ มันจะดูแบบ อันนี้นิดนึงนะครับผม อันนี้ก็เป็น ฟักทองนะครับ อันนี้ก็เหยียบฟักทองอะไรอย่างนี้นะครับ ถือตุ๊กตาอะไรอย่างนี้ นี่นะครับ ถ้าแบบ สนใจนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับว่าสนใจอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็ โอเค ก็ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนละกันนะครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ ก็เจอกัน